คนเฮาถ้าปล่อยในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้ากู้คนกู้ประเทศกึดได้อย่างอี้ อยู่อย่างปอเพียง ปอประมาณ บ่โลภล้ำไป คนเฮาก็อยู่เป็นสุข กระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทปิงแก่เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ วิทยาลัยเพื่อชนบท โดยศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ กู้วันติดตอนเที่ยงถึงเที่ยงเกิง สิบสองนาฬิกาห้านาที แผ่ว สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นซ้ายสุด ออกอากาศใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ Youtube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ท่านอาจารย์ธวัช ทพิงแก ประธานศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อชนบท ศูนย์วิจัยและพัฒนาเห็ดจังหวัดเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย เรื่องของภูมิปัญญา และก็เทคโนโลยีมาเล่าสู่กันฟังเจ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะครับที่มาปะท่านผู้ฟังผู้วันอาทิตย์เที่ยงถึงเที่ยงเกินนะครับ โดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเรืองบุญยรสนะครับ รายการเราก็ดำเนินการมา เป็น เรียกว่าเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ของ เจ้าไร่เจ้าสวนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ท้อง ท้องที่ทาง ชนบทนะครับเราก็เลย เป็นวิทยาลัยนะฮะเพื่อชนบทนะครับ ครับตอนนี้การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยัง เอ่อยังรุนแรงยัง เอ่อหลายที่หลายทางนี่ก็มี การติดเชื้อกัน นะหลายที่นะหลายจังหวัดก็ เอ่อยังมีอัตราที่ ค่อนข้างเป็นห่วงอยู่นะครับ แล้วก็ทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ อเมริกาอินเดียอย่างพวกนี้นะครับ ก็ มีการติดเชื้อกันนักนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าว เกี่ยวกับวัคซีนนะฮะซึ่ง ตอนนี้ก็เริ่ม มีการที่จะใช้วัคซีนกันละนะครับ และก็ บ้านเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็กำลัง จะให้คนที่ มีความเสี่ยงสูงอย่างนี้นะครับเริ่ม เข้าวัคซีนก่อนนะครับ ก็คงจะเป็นหมู่ ละอ่อนนะคนเฒ่านะครับ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง แล้วก็คงจะเป็นบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับ การแพทย์เองนี่นะครับก็คงจะเป็นกลุ่มแรกที่จะ ไปห้ามวัคซีนก่อนนะครับเพราะว่า มีโอกาสถ้าติดเชื้อแล้วมีโอกาสที่จะ เสียชีวิตได้อย่างในลักษณะนั้นนะครับ ดังนั้นก็จะให้กลุ่มนี้ ว่าก่อนอย่างในลักษณะนั้นนะครับก็ฟังดูคงแบบ ดูดูรู้สึกว่าในไม่กี่วันนี้ก็คงจะ เอามา พูดใจกันละอย่างในลักษณะนั้นนะครับ เอ่อถ้ามีการได้รับวัคซีนอย่างตัวอย่างนี้ต่อไปการเดินทางการไปไหนมาไหนการจะไปแอวที่ไหนก็คงจะ เอ่อสะดวกนะจะไปไหนก็คงจะเอ่อไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้อัตราที่เสี่ยง ที่จะไปติดเชื้อนี่ ไปที่มีคนนักกานะครับ ไป ใน อย่างในที่ที่มัน รับอย่างในลักษณะนั้นก็มีโอกาสที่จะติดได้อย่างสูงนะครับ ดังนั้นบ่ให้บ่ดีตอนนี้ ในเมื่อวัคซีนก็ยังบ่ได้ บ่ได้รับเตื้ออย่างนี้นะครับ ก็ แบบเปิงดีไปที่มีคนนักๆนะครับ ก็อันนั้นก็จะช่วยให้ หลีกเลี่ยงที่จะติดเชื้อได้นะครับ แล้วก็ไปตั้งใดนะครับถ้าจำเป็น ก็จะต้องใส่ ใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ ล้างไม้ล้างมือบ่อยหน่อยนะครับไปยุบไปกำอย่างนี้ก็ มีเจล ล้างมือนะครับ ฟอกสบู่อย่างเรา มาดีไปยุบหน้ายุบตาอย่างลักษณะนั้นก็จะช่วยลดอัตราเสี่ยง ลงไปเห็นได้นะครับ และเห็นอันหนึ่ง การที่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่ตัวเก่า ที่มากขึ้นก็คงจะต้อง นะต้องไป กินอาหารนะครับ ที่มันเป็นประโยชน์บำรุงร่างกายอย่างนะครับ กินวิตามินซี อย่างในลักษณะนั้นนะกินผลไม้ที่มีวิตามินซีนักๆส้ม มะนาวอะไรอย่างนี้นะครับก็จะช่วย ได้ระดับหนึ่งหากว่าจะอันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในช่วงผ่านๆมานี่ก็จะมี สมุนไพรไทยนะครับ หลายตัวนะครับที่ มีการศึกษามีการวิจัยมีการติดตาม ตัวแรกก็คงจะเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ ก็รู้สึก ช่วงแรกๆนี่ก็มีการอู้ถึงนะครับแล้วก็ดักไปนะตอนนี้ก็ มาว่ากันไม่เห็นกรรมนะครับว่าเออมันใจได้นะครับตอนแรกก็ยังบักให้ตาแต่อย่างนี้ครับ ในในช่วงหลังนี้รู้สึกว่า ช่วงหลังๆนี้ก็มีการเอาไปทดสอบกับคนไข้ แล้วก็มีผล ดีอย่างในลักษณะนั้นก็เลย มีการประกาศ ตอนนี้ว่าเออโอเคไอ การใช้ไอ้ฟ้าทลายโจรเพื่อเป็นสมุนไพรไทยเนี่ยนะฮะใช้ได้นะฮะใช้ได้ แล้วก็ ช่วง ผ่านๆมานี่ก็จะมีสมุนไพรหลายตัวนะฮะอย่างหัวหลายแอนนะครับ อันนี้ก็มีการประกาศของทาง สถาบันเทคโนโลยีพระจุลจอมเกล้านะครับ ที่ลาดกระบังเนี่ยซึ่งมีคณะแพทย์ซึ่งก็ มีการศึกษาวิจัย สมุนไพรไทยหลายตัวนะฮะที่ มีผลในการยับยั้งหมู่เชื้อไวรัสในกลุ่มโคโรนา ไออย่างไอ หมู่ตั้งแต่ซาตั้งแต่เมอร์สตั้งแต่ หวัดนก หวัดไอหมูนะครับ หลังสุดนี่ก็เป็นโควิด สิบเก้า นะฮะ ก็ในตำรับของทาง ลาดกระบังเนี่ยนะซึ่งก็จะมี หัวละแอนนะฮะมีขมิ้นครับ แล้วก็มี อย่างครับมีอัน ไอ้ผักขาวตองนะครับ แล้วก็มีเห็ดทางเช่า แล้วก็มีเห็ดหลินจือแล้วก็มี ปูแคนจากยี่นะครับเป็นตำรับ เพิ่งจดชื่อ ทางการค้าว่า เอโนเวียนะฮะ ตาเวียอย่างในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ การประกาศ ของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะซึ่งก็ ประกาศย้ำว่าไอ้ตัวหัวละแอนนะกับว่ากระชายขาวกระชายเหลืองอย่างนี้นะครับ มีผล ในการยับยั้งไอ้ไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างในลักษณะนั้นนะ ก็ในช่วงที่ยังไม่ได้วัคซีนเนี่ย การที่จะ มีสมุนไพรนะครับ อย่างหัวละแอนนี่ก็น่าสนใจนะฮะ มันก็น่าจะช่วยได้ทีเดียวนะถ้าดูจาก การศึกษาการวิจัยนะฮะของหลายสถาบันนะครับ แล้วก็ เอ่อตอนนี้ก็รอนะที่รอกันเป็นเรื่องเป็นราวก็คงจะรอวัคซีนนะครับ ก็มีข่าวว่าจะจะจะได้ใช้กันบ่อยๆนี่ละนะครับวัคซีนนะครับ เอ่อถ้ามัน เอ่อผ่านพ้นเอ่อวิกฤตหมู่นี้ได้นะ เอ่อบ้านเมืองเราคงจะพลิกมาสู่ในสภาพเดิมจะไปไหนมาไหน จะไปแอวไหนอะไรอย่างก็คงจะ เอ่อมีอะไรอย่าง ขัดข้องนะครับ แล้วก็ การค้าขายการดำเนินชีวิตอย่างตัวอย่างนี้ก็คงจะดีขึ้นนะครับเพราะตอนนี้มัน เอ่อทำมาหากินก็ลำบากนะครับ เอ่อมัน หลายๆเรื่องนะครับ เงินทองก็ เอ่อ มี ก็ซ้อยากนะซ้อยากนะ ก๋านค้าขายก๋านอย่างมันก็บ่เป๋นไปต๋ามปกตินะครับ เอ่อก็ มันก็เป๋นช่วงตี้ อืม ลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามีก๋านได้รับวัคซีนกันมีก๋านปะยาตี้มันใช้ เอ่อในเอ่อได้ผลในการรักษาอย่างดีขึ้นนะฮะ อย่างผู้ผู้ยาก็คงจะคืน สู่สภาพปกตินะครับ ครับอันนั้นก็คงจะเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็เข้าใจว่าตอนนี้ สมุนไพร สามสี่ตัวที่ เพิ่งเอามาทำไอ้ยาป้องกันไอ้ก็ว่ายารักษาโควิด สิบเก้า นะฮะ อย่างถ้าเป๋นตำรับของทางลาดกระบังนะครับที่ชื่อแอนทาเวียนะครับ หัวแลนปลูกนะครับตอนนี้ราคามัน ขึ้นมานักแล้วนะครับ ราคาพวกถึงร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ส่วน ขมิ้นราคาก็ขึ้นโตยเหมือนกันนะครับ ผักขาวตองก็ราคาจัดดีนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็มีเห็ดทางเศร้ามีเห็ดหลินจือ แล้วก็มีกูแคนจากยีสต์นะครับ อันนั้นก็เป็นตลับที่ทางลาดกระบังใช้อยู่นะครับ ชื่อแอนทาเวียนะครับ ก็ ทางมหิดลก็บอกว่า เอ่ออย่างหัวละแอนตัวเดียวก็ยับยั้งโควิด สิบเก้านะใช้ มีการยับยั้งโควิด สิบเก้าได้นะดังนั้นหัวละแอนนี่ก็คงจะเป็น ตัวที่มาอันดับหนึ่งนะที่น่าปลูกนะสำหรับเราที่เป็นเจ้าไร่เจ้าสวนเป็นเกษตรกร ปลูก ลักษณะนี้ก็คงจะได้สตังค์ นะ ก้ามันนะมันก็แพงขึ้นนะครับ ก็ บ่รู้จะปลูกอย่างไรตอนนี้ปลูกหัวละแอนก็โอเคใช้ได้นะฮะปลูกขมิ้นก็ใช้ได้ ปลูกผักข้าวตอกก็ใช้ได้หมู่นี้ปลูกง่ายนะปลูกไม่ยากนะครับใช้ระยะเวลา ปลูกเก็บเกี่ยวกับแค่มือก็ได้นะครับ ทำไปเลยนะครับ ส่วน ตอนนี้นะ มันก็ ในเรื่องของ การเกษตรนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมุ่งไปสู่ เกษตรในลักษณะเกษตรอินทรีย์นะฮะ จะมีการ พยายามที่จะ เลิก ใช้หมู่สารเคมีต่างๆมาใช้ หมู่ สารอินทรีย์นะฮะ เข้ามาแทนอย่างในลักษณะนั้นจะหลีกเลี่ยง การที่จะใช้ หมู่ ยาเคมีหมู่ ปุ๋ยเคมีนะฮะมาใช้หมู่ปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ มาใช้หมู่น้ำหมัก มาใช้หมู่ ไอ้หมู่เชื้อ อัน ที่มันสามารถใช้ควบคุม โรคพืช แต่ว่าหมู่แมลงศัตรูพืชอย่างนี้ได้นะครับ อย่างตอนนี้ก็จะมีการ ใช้หมู่เชื้อนะฮะหมู่เชื้อแบคทีเรีย มาควบคุม ครับ ก็สายรุดนะครับก็ว่ากันต่อแต่ที่บอกว่ามันปุดข้อมตอนใดนะครับ ก็ว่าทบทวนกันแล้วกันนะครับว่าตะกี้ที่ว่าไปนะครับว่าตอนนี้นะครับ พืชที่น่าปลูกนะฮะมันก็น่าจะเป็นหัวละแอนนะฮะแต่ว่ากระชายขาวกระชายเหลืองเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีการ เอาไปใช้ ทดสอบ การ โควิด สิบเก้า เนี่ยมันได้ผลนะครับ แล้วก็ในตำรับของ ยาที่ชื่อแอนทาเวียนะที่ใช้สำหรับไปไป ควบคุมไปรักษาโควิด สิบเก้า นะครับ มีการศึกษามีการวิจัยที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจุลพระพระจอมเกล้านะพระจอมเกล้าที่ลาดกระบังนะครับ เป็นมีคณะแพทย์ที่ท่านเพิ่งได้ทำการวิจัยก็พบว่า ในกลุ่มสมุนไพร ร้อยกว่าชนิดนะที่มีผล ในการยับยั้ง หมู่เชื้อไวรัสได้นะครับ มันมีตัวเด่นๆที่เพิ่งวิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีตัวละแอนอันหนึ่งละนะครับมีข้าวมิ้นอันหนึ่งนะครับ มีผักขาวตองนะครับ มีเห็ดทางเช่านะครับอันนี้ผมรู้สึกจะเป็นทางเช่าสีทองนะครับ แล้วก็มี ไอ้ กูแข็งอันยิ่งนะครับ แล้วก็มีไอ้ ที่ลินจือโดยนะครับก็เป็นตำรับที่ขึ้นจด ทะเบียนไว้ชื่อเอทาเวียนะครับอันนั้นเป็นผลงานวิจัยของทาง ลาดกระบังด้วยนะครับ และก็ตัวที่มาย้ำว่า หัวละแอนนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับใช้ตัวเดียวมันตัวเดียวก็ใช้ใช้ได้นะครับก็คงจะเป็นที่มหิดลมหิดลก็จะมีคณะเภสัชคณะแพทย์เองซึ่ง วิจัย ใช้สารสกัดจากหัวละแอนนะครับจาก ไอ้เนี่ยนะฮะมาทดสอบทั้งในหลอดทดลอง ทั้งในสัตว์ทดลองทั้ง คนทางคลินิกนะทางคลินิก โดยมีอาสาสมัครที่ ติดเชื้อแล้วก็ยอมรักษายอมทดสอบยาอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ ก็ ก็ดีนะฮะมัน ดูแลบ้านเราก็มีของดีๆนะที่เอามาใช้ได้นะอันนี้ก็น่าจะช่วยกันพัฒนาช่วยกันผลักดันที่มัน มีการใช้ประโยชน์อย่าง อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่เข้าใจว่า ดูแลกันสักพักหนึ่งแล้วก็ดับปิ้งไปนะฮะ อย่างกรณีของ ฟ้าทลายโจรนะครับฟ้าทลายโจรนี่ ซึ่งทาง ไอ้ ทางที่ปราจีนเนี่ยนะปราจีนบุรีนี่ อย่างก็ไอ้โรงพยาบาลพญาภัยภูเบศรนะครับ ซึ่งก็ มีการโอ้ถึงว่าไอ้ฟ้าทลายโจรเนี่ยใจรักษาวัดรักษาไข้นะฮะได้ผลดีนะครับ แล้วก็มีการ ทดทดลองวิจัย ในเชื้อไวรัสไอ้เชื้อไอ้โควิด สิบเก้า นี่เลย แต่ตอนแรกนั้นแต่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทดสอบการเซลล์ในหลอดทดลองเองในลักษณะนั้นนะ ยังไม่ได้ทดสอบ ทาง สัตว์ทดลองทาง ไอ้อย่างทางคลินิกทางอย่างเป็นแต่เป็นว่าแต่ว่าในช่วง เมื่อกี่วันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกจะมีการพูดถึงนะครับว่า มีการ ทดสอบกับอาสาสมัคร ที่ติดโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าปิดบ้านได้หมดอย่างในลักษณะนั้นนะรู้สึกจะเป็นข่าวมาเมื่อกี่วันนั้นนะครับ ก็ก็โชคดีนะครับที่มัน บ้านเรามีสมุนไพรที่เอามาใช้ ในการ รักษาโควิดได้นะครับทั้งเดี๋ยวนี้ทั่วโลกนี่ก็ วุ่นวายวุ่นวายกัน ตายกันไปนักนะครับติดเชื้อกับไปนักเจ็บ อยู่ นักเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มัน เจริญเจริญทั้งหลายก็กับประเทศที่มอกมาให้แบบนี้ก็มาต่างกันสักเท่าใดนะครับ อย่าง อเมริกานี่คนเป็น ค่อนน่าจะค่อนล้านแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ตายเนี่ย รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ แต่ค่อนล้านแต่ว่าเป็นเนี่ยหลายหลายล้านคนละนะครับ แล้วก็ อินเดียก็นักนะครับ จีนในช่วงหลังนี้ก็คือว่าสามารถที่จะควบคุมได้นะครับ แล้วก็ประเทศในยุโรปบอกว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอะไรต่างอย่างนี้เป็นกันโอ้ ไม่ใช่ไม่น้อยนะครับ ขนาด โรงพยาบาล บ่มีที่บ่มีเตียงที่จะขึ้นไป รักษาอย่างนี้ลักษณะนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงต่อเนื่องกันมาว่ากันเป็นปีแล้วนะฮะอันนี้ก็เข้า เป็นปีที่สองแล้วนะครับ เพราะว่าระบาดมา เป็นระบาดมาตั้งแต่ โอ้ ปีแล้วนะครับ ที่กำลัง ระบาด เยอะแยะนะที่อู่ฮั่น ประมาณเดือนกุมภาก่อนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยนะสำหรับปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบปีแล้วนะครับที่ระบาดรุนแรงนะครับ ก็ ผ่านมาปีนึงนี้ตอนนี้การเรียนรู้การที่จะ ห้องที่จะเยียวยาอย่างตัวอย่างนี้ก็คงจะ รู้กันมากขึ้นนะครับ ตอนนั้นแต่แต่มันแบบมุ้งนะครับคนยังบอกค่อยรู้เรื่องมันดีนะครับแต่ตอนนี้ก็น่าจะ เข้าใจนะรู้เรื่องมันดีรู้วิธีป้องกันวิธีรักษาอย่างดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็ก็แก้นี่แสดงว่าเวลาถ้าจะหมดละนะเอาเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ เอาก้อยอู้กัน อาทิตย์หน้านะครับเวลา เที่ยงถึงเที่ยงเกินนะฮะ รายการวิทยาลัยเพื่อชนบทนะฮะโดยดำริของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเรืองบุญยรสนะครับ ครับ ขอบคุณครับ